สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ข้าน่าจะลองย้ายร่างฉับพลันดูก่อน โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีจะแตกหรือเปล่านะ ดวงตาของเจียงอี้สั่นไหวหลังจากที่เขาต้านการโจมตีไปหนึ่งรอบ ร่างของเขาก็หายไปจากจุดเดิมและปรากฏตัวขึ้นที่เส้นทางด้านหลังเขา สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือ โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีไม่แตก มันเปรียบเสมือนรังไหมที่ห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้แน่น เจียงอี้ย้ายร่างฉับพลันอีกครั้ง และร่างของเขาก็ถูกผลักออกมาอยู่ในพื้นที่ดินเหนียวขณะที่ดาบมังกรเพลิงร่ายรำไปรอบๆและทำให้พวกมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆไปหมด เขาใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบพื้นที่และเห็นว่ามีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนกว่าสิบคนอยู่ที่จุดหนึ่ง ทันใดนั้นเขาก็หายตัวไปและย้ายร่างฉับพลันไปยังที่ที่คนเหล่านั้นอยู่ทันที ในตอนนี้ ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนกว่าสิบคนคอยอาศัยความร้อนที่แผดเผาและการสั่นสะเทือนของพื้นดินเพื่อตรวจจับจุดที่เจียงอี้อยู่ แต่ตอนนี้เจียงอี้ย้ายร่างฉับพลัน ดังนั้นการสะเทือนที่พื้นผิวจึงขาดขาดหายหายนอกจากนี้ อุณหภูมิที่สูงก็หายลับไปในทันใดขณะที่ความร้อนนั้นแผดเผาขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งมันทำให้พวกเขาตัดสินใจกันไม่ได้ชั่วครู่หนึ่ง เมื่อพวกเขาเริ่มลังเล พื้นดินที่อยู่ด้านหน้าห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็เริ่มสั่นเล็กน้อย หลังจากนั้นคลื่นความร้อนก็พัดผ่านเข้ามา อุณหภูมิที่สูงจนน่าสะพรึงนี้ทำให้ทุกคนหวาดกลัวมากจนหน้าถอดสีและดวงจิตวิญญาณของพวกเขาแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆแน่นอนว่าดวงจิตวิญญาณของพวกเขาจะต้องสลายไปในไม่ช้า ความร้อนปกคลุมไปทั่วพื้นที่ทันที โล่ศักดิ์สิทธิ์ของขอบเขตเทียนจุนเหล่านั้นที่ค่อนข้างอยู่ในระดับต่ำถูกทำลายลงหลังจากนั้นเพียงชั่วครู่คนอื่นๆต่างก็หวาดกลัวและอยากจะหนีไป แต่ความร้อนนั้นแล่นผ่านโล่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาและแผ่เข้าไปในร่างของพวกเขาแล้ว มันทำให้ร่างกายของพวกเขาทรมานเป็นอย่างมาก และเนื่องจากอุณหภูมินั้นสูงขึ้น ความเร็วของพวกเขาจึงลดลงไปมากและเจียงอี้ก็เริ่มย้ายร่างฉับพลันอีกครั้ง คราวนี้เจียงอี้ย้ายร่างฉับพลันไปที่หลุมตรงหน้าพวกเขาเลยและอยู่ห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่เมตร และเมื่อผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนราวๆสี่ห้าคนตระหนักได้ว่าโล่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขากำลังจะแตกสลายไป ดวงตาของพวกเขาก็เผยความบ้าคลั่งออกมาและปลดปล่อยการโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยพลังทั้งหมด พวกเขาพยายามที่จะลากเจียงอี้ให้ตกตายไปกับพวกเขาด้วย ลำแสงต่างๆถูกสาดเทมาที่เจียงอี้ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องตายไปด้วยความคับข้องใจนั่นก็คือ เมื่อการโจมตีเหล่านั้นปะทะเข้ากับร่างของเจียงอี้ พวกมันทั้งหมดก็ถูกปัดผ่านตัวเจียงอี้ไป แม้แต่โล่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับกลางก็ยังแตกสลายไปเมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีมากมาย แต่ดูเหมือนว่าเกราะป้องกันสีฟ้ารอบตัวเจียงอี้จะไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย เสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชดังขึ้นมา ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนกว่าสิบคนถูกแผดเผาเป็นเถ้าถ่านไปหมด แม้แต่สิ่งประดิษฐ์ของพวกเขาก็ยังละลายไปด้วย เหลือเพียงสิ่งประดิษฐ์เหนืออิทธิฤทธิ์และแหวนแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์โบราณกว่าสิบวงเท่านั้น เจียงอี้พุ่งออกไปและเห็บสมบัติทั้งหมดที่ยังไม่ถูกทำลายมา เขาตรวจสอบพื้นที่ด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งและพบผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนเกือบสี่สิบคนที่พุ่งมาจากด้านหน้าประมาณสิบกิโลเมตร มุมปากของเจียงอี้โค้งขึ้นมาและกลิ่นอายสังหารของเขาเริ่มเย็นเยียบ นั่นมันเสียงหลิวซานนี่ หยุดก่อน เกิดอะไรขึ้น หลิวซานและคนอื่นๆถูกสังหารได้ยังไง ใครสังหารพวกเขา หรือว่าจะเป็นหมาป่าเดียวดาย ใช่แล้วอุณหภูมิที่นั่นสูงเกินไปหมาป่าเดียวดายน่าจะอยู่ตรงนั้น จู่โจมจู่โจม เสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชทำให้ทั้งสี่สิบกว่าคนรู้สึกขนลุกทันที ก่อนหน้านี้ เจียงอี้ยังเป็นผู้ถูกไล่ล่าและยังไม่มีกำลังจะตอบโต้อยู่เลย แต่ทำไมตอนนี้เขาถึงตอบโต้ล่ะ นอกจากนี้เขายังสังหารคนของพวกเขาไปอีกกว่าสิบคนในเวลาสั้นๆเช่นนี้อีก อย่างไรก็ตามทุกคนก็ระบุตำแหน่งของเจียงอี้ได้ลางๆและปล่อยการโจมตีไปทางนั้นทันที การโจมตีที่รุนแรงกว่าสี่สิบสายทะลวงใต้ดินไปทั่ว ส่วนพื้นดินก็สั่นสะเทือนไม่หยุดเนื่องจากเกิดหลุมขึ้นมาหลายแห่ง ในหมู่พวกเขาสี่สิบคนมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับกลางอยู่ด้วย นอกจากนี้เขายังเป็นหนึ่งในสามคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกองทัพวายุทมิฬ การโจมตีของคนผู้นี้รุนแรงที่สุดและความแข็งแกร่งของเขาก็เทียบได้กับหัวหน้าลิง เขาปลดปล่อยภาพลวงตาของกะโหลกสัตว์อสูรส่วนหนีที่ถูกอัดแน่นด้วยแก่นแท้พลัง ดินจะกลายเป็นผุยผงทันทีที่กะโหลกนี้ผ่านไป มันเจาะเป็นรูขนาดใหญ่ที่มีความกว้างหลายสิบเมตร เมื่อกะโหลกส่วนหนีพุ่งผ่านไปหลุมนั้นก็จะพังทลายลงมาทำให้พื้นดินรอบๆสั่นสะเทือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เจียงอี้ไม่สนใจการโจมตีของทุกคน แม้ว่ากะโหลกส่วนนี้ขนาดยักษ์จะปะทะเข้ากับร่างของเขา มันก็แล่นผ่านไปได้อย่างง่ายดาย แต่มันก็กลืนกินเปลวเพลิงอัศนีไปค่อนข้างมากถึงหนึ่งในสิบส่วนของจำนวนเปลวเพลิงอัศนีทั้งหมด โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีไม่น่าจะแตกสลายไปได้ ค่ะเจียงอี้ย้ายร่างฉับพลันคราวนี้เขาไม่กลัวที่จะย้ายร่างฉับพลันแล้ว เขาจะย้ายร่างฉับพลันไปทางตะวันออกก่อนที่จะย้ายร่างฉับพลันไปทางตะวันตกสลับกัน ซึ่งทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถจับตำแหน่งที่แน่ชัดได้ และจะทำให้เกิดการตัดสินใจพลาดมากขึ้นถอย ในที่สุดฝั่งศัตรูก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติขณะที่เจียงอี้ค่อยๆเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้น อุณหภูมิก็สูงขึ้นเรื่อยๆและการโจมตีของพวกเขาแทบจะไม่พุ่งโดนเจียงอี้เลย หากเจียงอี้เข้าใกล้พวกเขาได้ พวกเขาก็จะต้องตายอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ใครจะไปรู้ เจียงอี้ย้ายร่างฉับพลันอีกครั้ง เมื่อก่อนการย้ายร่างฉับพลันของเขาจะปกคลุมไปได้ประมาณไม่กี่ร้อยเมตร แต่ในตอนนี้มันย้ายร่างฉับพลันได้หลายพันเมตรแล้ว เจียงอี้ลดระยะห่างระหว่างพวกเขาจนเหลือเพียงไม่กี่เมตร และอุณหภูมิที่น่าสะพรึงทำให้ความเร็วของฝ่ายศัตรูลดลงอย่างมาก แม้ว่าโล่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจะยังไม่แตกสลาย แต่บางคนก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นไอแห่งความตายแล้ว ไอ้สารเลวตายซะ ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับกลางที่ทรงพลังเห็นความเร็วของผู้คนมากมายช้าลง และเขาก็รู้ดีว่าพวกเขาจะไม่สามารถหนีไปได้อีกต่อไป ร่องรอยของความบ้าคลั่งปรากฏอยู่ในดวงตาของเขาและเขาก็ไม่คิดที่จะหนีอีกต่อไป แก่นแท้พลังสีเทาเข้มพุ่งออกมาจากมือของเขาขณะที่มันรวมเข้ากับภาพลวงตาของกะโหลกส่วนหนีขนาดใหญ่ ทันใดนั้นเขาก็ปลดปล่อยมันไปทางเจียงอี้ผู้ที่อยู่ห่างจากเขาหลายเมตร เมื่อกะโหลกปรากฏขึ้นพื้นที่รอบๆก็เริ่มผันผวนขณะที่ดินถูกบเด็กขยี้เป็นผุยผง ความเร็วของมันรวดเร็วมากและก่อนที่เจียงอี้จะทันได้ย้ายร่างฉับพลัน เขาก็ถูกการโจมตีปะทะเข้าแล้วเมื่อกะโหลกส่วนหนีปะทะเข้ากับร่างเจียงอี้ มันก็ยังหลุดผ่านไปเหมือนเดิม แต่เจียงอี้ก็ถูกส่งให้ปลิวกลับไปอยู่หลายเมตร ทันใดนั้นโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีที่แต่เดิมเป็นสีฟ้าเข้มกลับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อน เพราะพลังของเปลวเพลิงอัศนีถูกใช้ไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว น่ากลัวนัก โชคดีที่โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีไม่แตกสลายไปไม่เช่นนั้นข้าคงต้องตายอย่างเลี่ยงไม่ได้แต่ในเมื่อข้าไม่ตายมันก็ถึงคราวที่พวกเจ้าทุกคนต้องตายได้แล้วร่างของเจียงอี้เปล่งแสงสีขาวขณะที่เขาหายไป ในวินาทีถัดมาเขาก็ปรากฏตัวห่างจากคนที่กำลังหนีประมาณสามเมตรทันใดนั้นโล่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้คนนับสิบก็แตกสลายไปและทิ้งเสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชเอาไว้ก่อนที่จะกลายเป็นเถ้าถ่านไป ส่วนโล่ศักดิ์สิทธิ์ของคนอื่นๆก็เริ่มพากันแตกสลายไปมีเพียงโล่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับกลางเท่านั้นที่ยังคงอยู่ได้อีกชั่วครู่ไอสารเลวงั้นก็ตายพร้อมกันเถอะ ใบหน้าของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับกลางเต็มไปด้วยความร้ายกาจทันใดนั้นเขาก็รวบรวมภาพลวงตากะโหลกส่วนหนีอีกครั้งและต้องการที่จะลากเจียงอี้ให้พินาศไปพร้อมกับเขาแต่ก่อนที่เขาจะได้ปล่อยการโจมตี ไข่มุกวิญญาณเพลิงบนมือของเจียงอี้ก็สว่างขึ้นมาทันทีเปลวเพลิงอัศนีจำนวนนับไม่ถ้วนพวยพุ่งออกมาจนทำให้อุณหภูมิในบริเวณนั้นสูงขึ้นจนน่าสะพรึง โล่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับกลางอาจคงอยู่ในชั่วขณะแต่ร่างของเขาไม่สามารถทนได้โล่ศักดิ์สิทธิ์สามารถแบ่งเบาอุณหภูมิลงได้บ้างแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ใกล้กันเกินไป มันแทรกซึมเข้าไปในโล่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้และเลือดภายในร่างกายของเขาก็เริ่มถูกแผดเผาร่างของเขาเจ็บปวดทรมานมากและไม่สามารถปล่อยการโจมตีได้อีกต่อไปโล่ศักดิ์สิทธิ์แตกออกราวกับฟองสบู่ แล้วเขาก็เริ่มลุกเป็นไฟในเวลาต่อมาและเริ่มส่งเสียงโหยหวนที่เกรี้ยวกราดออกมาจนท้ายที่สุดร่างของเขาก็กลายเป็นเถ้าถ่านไปและเหลือไว้เพียงแหวนแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์โบราณช่างเฉียดฉิวอะไรเช่นนี้ ใบหน้าของเจียงอี้มีเหงื่อที่เย็นเยียบออกมาหากบุคคลนี้ปลดปล่อยการโจมตีโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเขาก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆและเขาก็จะตายเพราะแรงกระแทกโชคดีที่เขาปล่อยเปลวเพลิงอัศนีออกมาทันทีเลย เขาใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์กวาดมองและยืนยันว่าทั้งสามสิบกว่าคนนั้นถูกแผดเผาไปหมดแล้วเจียงอี้ก็ไปรวบรวมแหวนแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์โบราณและพบว่ายังมีคนอื่นอยู่แถวแถวนี้อีก เขาแผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ไปยังกุยอิงขณะที่ดวงตาเต็มไปด้วยกลิ่นไอสังหารเสียงที่เย็นเยือกก้องไปในรัศมีหลายกิโลเมตรกุยอิงวันนี้กองทัพวายุทมิฬของเจ้าจะไม่มีผู้ใดหนีไปได้แม้แต่คนเดียว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ